เอ้ยไม่อยากเชื่อแล้วว่ามันจะมากลหนได้ขนาดนี้นะ ก็นึกว่าเป็นแค่การแสดงเล่นๆไม่ใช่ เอาไปติดให้เคนดีกว่าเพิ่มความเบล อยากเห็นเคนเวอร์ชั่นผู้หญิงเต็มตัวจังเคนเนี่ยให้ อะไรจ๊ะ นี่ให้ thank you น่ารักเชียดีเลยจะได้เอาไปให้แม่ฉัน เอาเลยสิ เออ เบอร์รี่ฉันคิดว่าเธอควรเลือกหน้าบึ้งเลยนะ ไม่รู้สิฉันชอบหน้าบึ้งอะตอนฉันเครียด ฉันยังเครียดอยู่เลยเนี่ย โอ้ไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้า ไม่ได้เศร้าเครียด มันก็เหมือนกันนั่นแหละ เออจะบอกว่าตรงนี้มันมีของเล่นให้เล่นด้วยหรือเปล่า นี่ เล็กคูณ มา ฝากถือหน่อยหยอกหยอกมาเมโลไป หิวไหม หิวสิ ถ้าไม่หิวฉันจะแอบกินทำไมอะ โอ้ มีดอกไม้สีเหลืองด้วย อยากใส่จุง แต่ตอนนี้ฉันเป็นผู้ชายฉันใส่ไม่ได้ ฉันคิดว่าเธอก็ควรแต่งตัวให้เหมือนผู้ชายหน่อยแหละ แต่ก่อนอื่น คิดว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงพักผ่อนสำหรับคนอื่นแล้วนะ ฉันก็หวังว่านะ ทำหน้าดีๆหน่อย ทำหน้าเศร้าๆแบบนั้นไปไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวจะพยายามทำหน้ายิ้มให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะ เอ๊ะหน้ายิ้มแบบนี้พอยังอะ แค่ยิ้มก็พอแล้ว แล้วก็ไม่ต้องร้องไห้ด้วย โอเค เรียบร้อย หน้าตายิ้มแย้มขึ้นสักนิดสักหน่อย มา วาง ตรงนี้มีมะนาวด้วย เก็บไปสิครับรออะไร โอ้มีไอติมด้วย เดี๋ยวฉันขอเอาก่อน โอ้ไม่ต้องให้เหลือเลย แล้วก็กดไอติมมาเยอะๆเลย โอ้เสียดายว่าเอาตู้กดไอติมมาไม่ได้ โอ้ถ้ามันไม่มีวันเต็มฉันก็ไม่มีวันหยุดหรอกนะ ค่อยๆใส่ไปทีละอัน ชึบ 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 ใส่เยอะๆไปเลยนะทุกคน ให้มันล้นฟ้าไปเลย ทุกคนคงงงไม่ใส่อะไรเยอะขนาดนั้น พี่ก็งงเหมือนกันว่ากดอะไรเร็วขนาดนั้น แล้วก็กดอะไรเยอะขนาดนั้นด้วย สูงเกินตอนเนี้ย มาหมดแล้ว ไอติมประมาณนี้น่าจะพอ ไอติมเหลือ ไอติมเหลือดีมาก นี่ต้องเหลืออยู่แล้วแหละ เอาไปเยอะขนาดนี้ มีลูกไก่น้อยด้วย ขอกินหน่อยแล้วกันนะสักอันนึง ไม่มีปัญหา เอิม ขุดตรงนี้ดีกว่า เล่นทรายดอกไม้นี่ก็สวย เฮ้ย อยากมาแบบนี้บ้างจัง เอิมฉันขอลองทำนะ อุ๊ย นี่เจ็บจัง เล่นผิดผิดวิธีแล้ว เดี๋ยวฉันเล่นให้ดู ถ้าเธอจะทำแบบนั้นมันต้องทำยังไง แบบนี้ แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ อันนี้ฉันแสดงให้ดูเฉยๆ เหมียว เล่นสระน้ำเนี่ยว่าแต่ถ้าเล่นสระน้ำแล้วมันจะชุดเปียกนี่ลืมไปเลย งั้นก็ต้องใส่เสื้อ ชุดว่ายน้ำฉันก็ต้องใส่ของผู้ชายสิ อย่าบอกนะว่าฉันต้องใส่ของผู้หญิงอะไม่เป็นไรอันนี้ไม่ต้องสลับก็ได้มั้งไม่เอาอะไม่อยากใส่ชุดของผู้หญิงอะ จ้าจ้า ฉันใส่อันนี้แล้วกัน ฉันฉันขออนุญาตนะฉันไม่เอาหรอกฉันไม่มีวันใส่แบบนั้นหรอก สีฟ้าดูผู้ชายเสร็จแล้ว โอ้ทำไมเด็กคนนั้นเขาไม่ใส่เนอะ ใส่อันนี้ด้วย เอ๊ะ แปลกๆมา ใครอยากนั่งเรือบ้าง นั่งเรือได้แค่คนเดียวนะ เรือมีหลายอัน มา ใครจะเล่นน้ำก่อน มาเป่ายิงฉุบเหมือนเดิม มันก็คงเหมือนเดิมแหละว่าเธอโชคดีสุด มันก็อาจจะใช่อาจจะไม่ก็ได้ครั้งนี้ฉันอาจจะโชคร้ายมากที่สุดแต่ครั้งก่อนเธอโชคร้ายมากที่สุดเอาเป่ายิงฉุบ อ้าวครั้งนี้ใช้คนสุดท้ายแฮะคิดคนที่สองแล้วเธอคนแรก มา วิว ฉันขี่เรือดีกว่า มาเดี๋ยวฉันไปเอาไม้พายแป๊บหนึ่ง ชิป ได้ไม้พายแล้ว โอ้ยสบายเหลือเกิน ไม่เคยคิดเลยเนี่ยว่าเป็นแบบนี้มันสบายกว่าเป็นซอมบี้อย่าบอกนะเธอรู้ว่าเธอเป็นซอมบี้ไม่น่ารู้นะฉันจะไม่เห็นได้เลย อืม สนุกใช่ไหมเลย ต่อไปตาเธอเอาเลยเคนวิ เอิมฉันไม่ค่อยชอบทำอะไรเท่าไหร่ งั้นฉันขอเอิม เล่นอันนี้สบายๆแล้วกันไม่ต้องมีอะไรยากเย็น ฉันเล่นด้วยวิ สระน้ำสนุกชะมัดเลย วิ เสียดายถ้าฉันปล่อยผมถ้าฉันปล่อยผมนี่ผมฉันน่าจะฟริ้วฟริ้วเลยนะ แล้วถ้าใส่กระโปรงด้วยกระโปรงน่าจะพลิ้วเลย ใช่ สนุกจังเลย โอ้ย ทำไมรู้สึกสงสัยสงสัยว่าทำไม พีทหายไปไหนตั้งนานและอะไรมาอยู่ตรงเนี้ยอาจจะชัดเจนแล้วว่า พีทโดนพวกนั้นทำให้เป็นคนเหรอจะใช่เหรอ เออเดี๋ยวไปดูแป๊บ นี่ โอ้ยว่าแต่ไม่ได้กินอาหารมาตั้งนานหิวเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะทุกคนพิมพ์คอมเมนต์มาบอก เบนนะว่าพีทเขาไปไหนแล้วพีทเขาเอิม ได้อยู่กับเบอร์รี่กับเคนหรือเปล่า ถ้าใครรู้อย่าลืมบอกนะเอาล่ะครั้งนี้ไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์คุยกันเยอะๆเลยนะรักทุกคนนะคะบ๊ายบาย